สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นครับ ในรายการเลยนะครับ
InnovativeWisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับก็จะนำความรู้ทางด้านการเงินมาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับ วันนี้ครับเราก็เอาหัวข้อที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการรับประกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งปกติแล้วเชื่อว่า ผู้ฟังทุกท่านนะครับก็คงได้มีโอกาสได้ซื้อประกันอยู่บ้าง
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์นะครับ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพอันนี้น่าจะเป็นแบบคอมมอนนะครับที่ทุกคนเนี่ยได้ซื้อกันนะครับ
ครับ
ทีนี้หลายท่านนะครับก็อาจจะมีความสงสัยเหมือนกันว่า แล้วบริษัทประกันเหล่านั้นจะอยู่รอดหรือเปล่าถ้ามีการเคลมนะครับ
ครับ
สินไหมเนี่ยกันอย่างมหาศาล
ซึ่งในภาพที่ขึ้นบนจอนี้เนาะก็เป็นภาพรถยนต์นะครับที่ดูแบบเอ๊ะสกปรกเลยหมดเลย
นะฮะ อืม ครับ
อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำลดหลังปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ครับผม
ที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ประเทศไทย
อืม ครับ
เป็นภาพที่ที่เขาถ่ายมาจากนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะครับก็ผลิตรถยนต์ด้วย
อืมครับผม
รถยนต์ที่จอดไว้ก็ตามภาพถ้าดูแล้วอาจารย์รุ่งเกียรติ
ครับ
ไหวไหม
ก็คือพูดง่ายๆขายไม่ได้แหละนะครับเพราะถ้าเกิดขายนี่เสียชื่อเสียงอ่ะบริษัทเละเทะเลยครับ
ครับ ครับ
ครับผมก็ ทีนี้ประเด็นก็คือสมมุติถ้าเกิดเราเป็นบริษัทรถยนต์เนาะแล้วเรา
ครับ
มีการผลิตรถยนต์แล้วก็วางจอดเอาไว้แน่นอนครับบริษัทรถยนต์ก็ควรที่จะต้องมีการทำประกัน
ครับใช่เลยนะครับ
อืม ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเราทำประกัน อ่าแล้วเกิดมันมีมหาตภัยอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับมันเหมือนกับมันเป็นความเสี่ยงอ่าถ้าเกิดเป็นสถิติเนี่ยเขาเรียกว่าอ่า extreme extreme risk ก็คือ risk ที่มันแบบนานๆครั้งเกิดทีแต่เกิดแล้วมันมีความเสียหายมหาศาล
ครับ
อ่าไอ้พวกแบบเนี้ย ผู้ที่ซื้อประกันเนี่ยจะเริ่มกังวลแล้ว คือจะกังวลว่าแล้วถ้าเกิดวันนี้ฉันจะต้องเคลม เงินคืนเนี่ย
จะมีเงินจ่ายไหม
บริษัทประกันจะมีเงินคืนเราไหมเพราะว่ามันคือมหาศาลมากมันคงไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอ่ะเป็นห่วงรถเราเราเลยซื้อประกัน
อืม
แล้วถ้าบริษัทประกันเป็นห่วงว่าจะไม่มีเงินจ่ายเขาทำไงครับอาจารย์
ครับ อ่าเขาก็ต้องไปจ่ายเบี้ยประกันให้กับบริษัทประกันอื่นๆต่อไป
สรุปก็คือไปซื้อประกันเหมือนกัน
อืม
ครับนั่นก็คือที่มาที่ไปของหัวข้อวันนี้นะครับที่เราพูดถึงคำว่า
ครับ อืม
reinsurance อยู่ข้างหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยหรือแปลแปลว่าการทำประกันภัยต่อหรือรับประกันภัยต่อเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็คือการที่บริษัทประกันทำประกันให้กันเองนั่นนั่นเองนะครับ
อืมนะครับ
เราใช้คำว่า reinsurance เรียกสั้นว่า
ครับ
re นะครับก็จะมีกลุ่มบริษัทใหญ่ๆนะครับกลุ่มหนึ่งในโลกนะเช่นแบบ
ครับ ครับ
Munich Re Swiss Re พวกนี้เป็นต้นนะครับ
อ่าโอเค อืม
ที่ถือเป็นผู้รับประกันภัยต่อ นี่เป็นรายงานที่นำมาจากรายงานของ
อืม
Swiss Re นะครับ
ครับ
อันนี้เก่าแล้วสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็เป็นข้อมูลที่แสดงภาพให้เห็นว่า
อืม ครับ
ในในโลกเรามีบริษัทไหนที่ถือเป็นผู้รับประกันภัยให้บริษัทประกันบ้าง
อืมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องไม่คือคือพวกมิวนิชรีหรือว่าสวิสรีเขาคงไม่ได้เกิดมาใหญ่ขนาดนั้นตั้งแต่แรกหรอกเนอะเขาก็คงมาฉากแต่เพียงแต่เขาเปิดธุรกิจมานานเนอะมันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่จนถึงระดับหนึ่งเขาก็เริ่มไปรับประกันต่อจากไอ้พวกบริษัทประกันย่อยๆๆที่เปิดตามแต่ละประเทศอย่างเช่นแบบสมมติบริษัทประกันในไทยแล้วก็มี
ครับ ใช่ ครับ
local company เต็มไปหมดเลยเนอะมีชื่อหลากหลายเลยเป็นสิบเนี่ยนะครับอ่า พวกบริษัทประกันเหล่านี้แน่นอน เขาก็คงไม่สามารถที่จะ take risk ของลูกค้าได้แบบเต็มที่หรอก เขาก็ต้องบริหารความเสี่ยงตัวเขาเอง เขาก็ต้องส่งส่งทอดความเสี่ยงของเขาไปยังบริษัทระดับโลกต่อไป
ใช่
อืมนะฮะ
ซึ่งตะกี้มีหลายคำโผล่มาเลยที่เราอยากชวนคุยต่อเหมือนกันอาจารย์รุ่งเกียรติพูดถึงโบรกประกันพูดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาล่ะวันนี้จะมาคุยเรื่องประกันภัยต่อแต่เราเห็นแล้วว่าบริษัทที่ทำประกันภัยต่อก็คือบริษัทที่ประกันให้บริษัทประกัน
ครับ อืม อืม ครับ
ดังนั้นหลักการทำงานไม่แตกต่างกัน
อืม
แล้วมันจะคุยถึงเบื้องต้นกว่านี้นิดนึงนะวันนี้เราเราไม่เคยได้คุยเรื่องประกันจริงจังเท่าไหร่ในตัวรายการเรา
ครับ อืมครับ ครับ
ก็จะขอชวนคุยในแง่แบบ หลักการทำประกันจุดเริ่มต้นที่เขามีกันแล้วสุดท้ายเนี่ยมันตกทอดสืบทอดมันยังไงนะครับ
อืม ครับผม
ผมไปฟังพวกคลิปประวัติศาสตร์มาค่อนข้างเยอะเขาบอกเรื่องการทำประกันเนี่ยจริงๆคือคือตอนเริ่มต้นเลยนะมันอาจจะเป็นสัญญาที่ไม่ได้เป็นประกันด้วยซ้ำ
ครับอืม อืม
แบบว่า แต่หลักการคล้ายๆกันคือเรากลัวว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถมีความเดือดร้อนอะไรขึ้นเนี่ยเราอยากจะอยากจะรอดปลอดภัยนะครับเขาบอกในอดีตเนี่ยเวลาที่เราไปไป
ครับ ครับ
ออกเรือเดินทางเรืออย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีการกู้ยืมเงิน
ครับผม ครับ
นะครับไปไปเดินเรือแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเรืออับปาง
อืม ครับ
ยกหนี้ให้
อืม
อ่าเขาเรียกว่า sea loan นะครับเป็น
อ่าโอเค
sea loan รับเงินมาก่อน
ครับ
ถ้าเกิดเรือมาถึงท่าขนของมาได้ก็คืนสินเชื่อไปกันละกันแต่ถ้าเรือไม่ถึงท่านะ
อืม
ยกหนี้ให้
อืม
ซึ่งฟังดูเออมันก็มีผลคล้ายๆประกันเนาะเพียงแต่มันเป็นสัญญาหนี้คู่กับสัญญาประกันด้วย
อืม ครับ ครับผม
นะครับนี่เราพูดถึงในบริบทของหลายพันปีก่อนเลย
ครับครับครับ
เขาบอกว่าอย่างอริสโตเติลหรือสักท่านเองก็มีการพูดถึงแบบนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
จนถ้าประมาณปีแบบ พันสามร้อย กว่าๆที่เป็นยุคเรเนซองส์เนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็มีพ่อค้าชาวอิตาเลียนนะครับบอกว่าเฮ้ยมันมารวมกันทำไมทำไมต้องเอาสินเชื่อมารวมกับนี้ด้วยผมก็แค่อยากได้ประกัน
ครับ อ่า เออ
งั้นทำแค่ประกันได้ไหม
ครับผมอืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของประกันครับกว้างๆหลักการประมาณนี้
อืมฮึ อืมครับผม
แต่ตะกี้หนึ่งในชื่อในบนนี้จะมีชื่อ Lloyds นะครับซ้ายล่างมีมีชื่อว่า Lloyds เป็นผู้รับประกันเหมือนกัน
Lloyds อ่าครับผม อืม
แต่อยากจะเล่าถึงความน่าสนใจของ
ครับ
Lloyds ซึ่งเป็น
อันนี้เป็นของอังกฤษนะ
ของอังกฤษนะครับซึ่งเป็นตลาดไม่ได้เป็นผู้ทำประกันจริงๆนะแต่เป็นตลาดให้คนที่รับประกันทั้งหลายเนี่ยมานั่งด้วยกันได้
อ่าครับผม ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็ทำสัญญาอะไรก็คือทำสัญญาภายใต้มาตรฐานของเขา
อืม
นะครับ คือจุดเริ่มต้นเขาบอกว่าเขาคือเป็นเขาเป็นร้านกาแฟ
ครับ
ผมก็ลองไปฟังคลิปดูนะคุยกับพี่ๆวงการประกันเขาเล่าให้ฟังว่าเวลาไปเยี่ยมมาก็จะภาคภูมิใจมาก
อืมครับผม อืม
มันเล่าให้ฟังว่าลอยตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นร้านกาแฟ
อืม
ซึ่งถ้าเราย้อนประวัติศาสตร์ดูเนี่ยกาแฟมีบทบาทอย่างมากในทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสังคมของหลายๆที่
ครับ อืม
เพราะว่าเอาง่ายๆเป็นที่ hang out
ครับ
อย่างบ้านเราก็มีสภากาแฟจริงไหม
อืมครับผม
นะครับอันนี้คือสภากาแฟของเขา
ครับ
ทุกคนมานั่ง hang out กัน แล้วก็ Lloyd's Coffee House เนี่ยบังเอิญตั้งอยู่ริมท่าเรือ
อืม ครับผม
คนที่มานั่งกินในนั้นก็จะเป็นคนที่เป็นกัปตันเรือหรือเป็นนักธุรกิจทางเรือเป็นต้น
อือฮึ ครับ
แล้วเขาก็มานั่งคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันถือโอกาสใช้ตรงนี้เป็นสถานที่ในการทำธุรกิจด้วยเลย
อืม ครับ
แล้วก็สัญญาประกันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาต
อื้
องมีกันนะครับ
ม
เพราะว่าเนี่ย
ครับ
ตามตามภาพในนี้ก็คือว่า Lloyd's Coffee House เนี่ยประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่า
ครับ
แต่ว่าสัญญาประกันที่เราพูดกันก่อนหน้านี้มันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อย กว่าแล้ว
อืม
มันก็ตกทอดมากัน
ครับผม
แต่ความพิเศษของ Lloyd's ก็คือว่า เจ้าของร้านเขาเห็นว่าเออคนมามีแต่คนเดินเรือแฮะ
เออ
แปลว่าคนก็อยากจะรู้ข้อมูลในการเดินเรือสิ
ครับผม
ออกเป็น newsletter
อื
ออกเป็นเหมือนกับอ่านะ
ม ครับ
วารสารเล็กๆว่าเป็นข้อมูลให้เห็นว่าช่วงนี้มีเรืออะไรเข้าท่าเรือขนอะไรกลับคืนมาเรืออับปางไหมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม ครับ
ทุกคนที่เป็นในวงการก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้าเกิดอยากซื้อประกันนะ ไม่ต้องไปที่อื่น มาร้านกาแฟเนี่ย
อืม อ่า
คนวงการนั่งกินที่นี่
โอเค
ก็มาที่นี่พอ
อืม
จุดเริ่มต้นของ Lloyd's ในฐานะตลาดของการทำประกัน
ครับ
ก็เริ่มต้นจากตัวร้านกาแฟนี่แหละ
อืม
ถ้าเข้า
ครับผม
website เข้าไปก็จะเห็น
ครับ
ว่าเนี่ยครับมีการเล่าให้ฟังเกี่ยวเรื่องประวัติต่างๆของเขาเนาะแต่ละยุคแต่ละสมัย
อื
มีสิ่งหนึ่งที่ที่เขา
ม
quote มา ซึ่งก็ขอหยิบมาน่าสนใจ
ครับ ครับ
ว่ามีนักข่าวนะครับในยุคประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆพูดถึงเรื่อง
ครับผม
Lloyd's ว่าเนี่ยไม่มีลมทะเลใดที่พัด หรือว่าแม้กระทั่งตัวพายุหรือหมอกที่เกิดขึ้นในโลกแล้ว
ครับ อืม
ไม่ถูกบันทึกอยู่ที่นี่
อืม
มันเป็นสถานที่ที่บันทึกข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเดินเรือ
โอเค
และความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการเดินเรือ
อืม
ซึ่งแน่นอนครับการทำประกันหรือการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องบริหารความเสี่ยง
ครับ
ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Lloyd's of London ในฐานะศูนย์กลางการทำประกันแห่งหนึ่งของโลก
อืมฮึ ครับผมอืมก็คือพูดง่ายๆสมัยก่อน กิจกรรมหลักคือการท่องเรือเนอะไปล่าอาณานิคมไปขนของค้าขายกันนะครับก็เลยต้องมีการทำประกันว่าง่ายนะครับของสินหายทีนี้ในปัจจุบันก็ของมันเริ่มมีหลายหลากมากขึ้นนะครับมีทั้งสุขภาพของเรามีทั้งมือถือนะครับมีทั้งรถยนต์นะครับมันก็เลยมี
ใช่ ใช่ ครับ
ผลิตภัณฑ์ประกันนะครับหลากหลายเข้ามา
แล้วผมมาถามอาจารย์รุ่งเกียรติอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าเราซื้อประกันได้หลายแบบเนาะซื้อประกันสุขภาพนะซื้อประกันรถยนต์
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเกิดผมบอกว่า ผมอยากประกัน อยากประกันอะไรดี ผมปกติ พิมพ์ใช้สัมผัสทั้งห้านิ้ว
อืม
ผมอยากประกันแค่เฉพาะความสามารถในการพิมพ์ของผม ถ้าเกิดวันหนึ่งผมพิมพ์ไม่ได้ขึ้นมา ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ
ครับ
อาจจะนิ้วยังอยู่นะแต่สุดท้ายพิมพ์ไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่เป็นโรคอะไรบางอย่างอืม
ขอแค่ซื้อประกันเนี้ย ผมซื้อได้ไหม
อ่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่อยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีขายอยู่นะซื้อไม่ได้
ครับ อืม
เพราะอะไร เพราะว่า concept ของประกันเนี่ย
ครับ
มันจะต้องแบบมีคนที่มีความเสี่ยงเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยอยู่เยอะในระดับหนึ่ง คือคนที่กลัว
เพราะว่าเพราะว่า
เหตุการณ์ของอาจารย์คณิตในระดับหนึ่ง เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเคลมเนี่ยให้กับทุกคนได้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกลัวที่บอกว่าเรากลัวว่านิ้วเราจะพิมพ์ไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันสำคัญมากเราอยู่ในโลกดิจิตอลต้องพิมพ์คีย์บอร์ด เพราะฉะนั้นอาจารย์คณิตจะต้องไป เอ่อเขาเรียกว่าสร้างกระแสในสื่อสังคมอะครับไปทำให้เกิดดราม่าก่อน ไปทำให้เกิดโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เขามีความรู้สึกเฮ้ยเรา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 ต้องเราต้องซื้อประกันแล้ว
ต้องซื้อประกันอีกนะ
ไม่ได้แล้วอ่ามันจะได้แบบมีคนหลาย
โอเค
ๆ คนกลัวแบบอาจารย์คณิตพอมันมีคนหลาย ๆ คนกลัวแบบอาจารย์คณิตอ่ะถ้าอย่างเงี้ยผมยินดีรับขายประกันให้อาจารย์คณิตเลย เพราะว่าผมก็จะไปขายให้กับคนอื่นด้วย
อืม
ซึ่งทุกคนที่กลัวมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะจะป่วยหมดนะ แต่มันเป็นการซื้อประกันเพราะความกลัวนึกออกไหม
หรือมองอย่างนี้ได้ไหมครับว่าอาจารย์รุ่งเกียรติจะรับประกันผมก็ได้นะ
ครับ
ถ้าผมยืนยันว่าผมเป็นผมอยากได้สิ่งนี้จริงๆและไม่มีใครอยากได้นอกจากผม
อืม อืม
อาจารย์รุ่งเกียรติก็อาจจะบอกว่าได้แต่ถ้าป้องกันความเสียหายตีวงเงินไว้สมมุติสิบล้านบาท
อืม ครับ
ผมคิดเบี้ยเก้าล้านเอาไหม
ใช่ถูกมันก็จะต้องแพงมากขนาดนั้น
โอ้มันมัน ปกติซื้อซื้อประกันเนี่ยรถคุ้มครอง
ครับ
สี่ห้า แสนบาทจ่ายเบี้ยแค่หลักหมื่น
ใช่
แต่นี่ จ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความคุ้มครอง
ต้อง ใช่
ก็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 ผมอยากผมอยากประกันใช่ไหม
อืม
ผมก็ก็ต้องจ่ายเพราะว่าถ้าเกิดผมเกิดนิ้วพิมพ์ไม่ได้ขึ้นมาอาจารย์รุ่งเกียรติก็ต้องจ่ายเต็มๆ
ใช่ อืม อืม
แล้วอาจารย์รุ่งเกียรติไม่สามารถไปขายประกันนี้กับชาวบ้านได้แปลว่าอาจารย์รุ่งเกียรติรับเบี้ยผมคนเดียว
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อเกิดต้องจ่ายขึ้นอาจารย์รุ่งเกียรติต้องจ่ายเต็มๆให้คนคนเดียว
ใช่
ดังนั้นการที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกคนนี้ว่าถ้าเกิดมีหลายคนในการทำประกันเนี่ยโอเคโอกาสที่เกิดขึ้นอาจจะต่ำโอกาสที่เกิดขึ้นต่ำเนี่ยมันเป็นความเสียหายเปอร์เซ็นต์ต่ำได้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดผมขายคนเดียวถึงโอกาสต่ำ
อืม ครับ ใช่ อืม ครับ
ถ้าเคลมก็จ่ายเต็ม
ถูก
แต่ขายร้อยคนโอกาสต่ำโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือจ่ายหนึ่งคนเนี่ยเก้าสิบเก้าคนไม่ต้องจ่าย
ครับ ใช่
มันก็ช่วยได้นะครับ
ถูกต้องนะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดผมบอกอาจารย์คณิตโอเคถ้าอยากได้มากนะ แต่อาจารย์คณิตไปหาคนซื้อมาไม่ได้ ผมก็ขายขายอาจารย์คณิตละกันเก้าล้านถามว่าอาจารย์คณิตอยากซื้อไหมล่ะ
ก็อยากซื้อก็ต้องซื้อ
อาจารย์คณิตก็ก็คงจะต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าณวันนี้มีเงินเก้าล้าน เพื่อจะได้เคลมสิบล้านให้อย่างนั้นสู้ฉันเอาเงินเก้าล้านไปลงทุนเองดีกว่าไหม
ทำเองดีกว่า ใช่ครับ
เออถูกไหม
อันนี้ก็เป็นตัวหลักการของเขานะครับซึ่ง
อืม
Lloyds เนี่ยขึ้นชื่อมากว่าอยากประกันอะไรเดินเข้ามาเดี๋ยวจะมีโต๊ะตั้งอยู่นะครับเขาเรียกเป็น box มีบริษัทประมาณ
ครับ อืม อืม
ห้าสิบหกสิบ บริษัทมาตั้งในนั้นซึ่งบริษัทพวกนี้ก็เป็นบริษัทที่คือเป็นบริษัทประกันข้างนอกอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ครับ
Lloyds เป็นตลาดที่ใครก็ตามมาเปิด
อืม
box ในตัวตลาดเขา
อืม
ก็ต้องขายตามเงื่อนไขของเขา
ก็ก็พูดง่ายๆก็เหมือนกับรับออเดอร์แหละเออว่าคุณคุณนั้นเนี่ยเจ้านี้ประกาศฉันจะขายประกันเดินเรือฉันจะขายประกัน
ใช่ ใช่ specialize ด้านไหนก็ว่าไป
เครื่องดื่มอะไรก็เอากันว่ากันไปแล้วก็ทุกคนก็ ลูกค้าก็เดินมา
ใช่ก็เดินช็อปเอาไปเดินหาคนนี้เอาเท่าไหร่คนนั้นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือว่า
อ่า อืม ครับ
ถ้าอาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่าจะรับประกันผมก็ยากอยู่เพราะผมคนเดียวที่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าเอ้ยมันมีคนคล้ายๆกันนะแต่คนนั้นเขาประกันข้อมือคนนั้นเขาประกันเท้าคนนั้นประกันสายตา
อืม อืม
มันไม่ตรงกันเป๊ะนะแต่มันก็มีความคล้ายกันในระดับหนึ่ง
อืม อืม อืม
อ่ะ
เอามารวมๆกัน
เอารวมๆกันมารวมกันก็ได้ถือว่าผมรับเองกันละกัน
อืม ครับผม
งั้นหลักการของประกันก็คือว่าจะต้องมีคนที่อยู่อีกฝั่ง แล้วถ้าเกิดต้องการจ่ายขึ้น
อืม
มีปัญญาจ่ายไหมมีปัญญาจ่ายก็ดีไม่มีปัญญาจ่ายก็หาเพื่อนมารวมกันเผื่อจ่ายได้
อืม ใช่ อืม
ถ้าไม่ได้จริงๆขายต่อให้ชาวบ้าน
ครับ
ซื้อประกันกันละกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของตัวลอยณปัจจุบันว่าหน้าตาเป็นไงตอนนี้
ใช่ อืม ครับ อืม
เอาละครับถ้าเกิดไปอ่านบทความมันก็จะบอกว่าทำประกันภัยต่อเกิดประโยชน์ยังไงบ้าง
ครับ อืม อืม
ก็ ก็ผมคนเดียวรับไม่ไหว
อืม
เรียกเพื่อนมารับด้วย
ใช่
จะได้
ซึ่งซึ่งอันนี้มันก็ต้องมองแบบนี้นะมันไม่ใช่แค่ว่าคนรายเล็ก
ช่วยๆกัน
เอ่อคนคำว่าคนรายเล็กของผมคือบริษัทนะบริษัทประกันรายเล็กไม่ใช่ว่าแค่ผ่องถ่ายความเสี่ยงไปให้บริษัทรายใหญ่อย่างเดียวนะแต่เราก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งด้วยว่าบริษัทรายใหญ่เขามีวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยง
ครับ
ที่ดีกว่า
อ่า
รายเล็กหมายความว่าอะไรหมายความว่าเช่นสมมติสมมติผมเป็นบริษัทประกันรายเล็กที่อยู่ในประเทศไทยนะแล้วผมบอกว่าผมรับประกันอย่างเมื่อกี้ที่เป็นเอ่อเรื่องของ
น้ำท่วม
รถยนต์ใช่ไหม
อ่า
น้ำท่วมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเกิดตู้มมาในประเทศไทยเนี่ยมันก็คือตู้มเฉพาะประเทศไทยป่ะ
อ่าใช่
มันไม่ใช่ตู้มแบบในอเมริกาในออสเตรเลียในอะไรเพราะฉะนั้นแน่นอนพอผมไปขอรับประกันต่อจากบริษัทอื่นบริษัทอื่นเขาก็ยินดีรับของผมเพราะบริษัทเขาเขาอยู่ในระดับ global เนี่ยเขาก็ไปเทคจาก นู่นน่ะ คนที่รับประกันแผ่นดินไหวใน ในออสเตรเลียน้ำท่วมในอังกฤษเอามาถัวกันอยู่ดีเพราะฉะนั้น่
ใช
คนรับประกันต่อเขาก็บริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าเรา
ก็คือหลักการประกันนะเนาะว่าถ้าเกิดรับความเสี่ยงมาแล้วปรากฏว่าถึงเวลาจ่ายต้องจ่ายทุกคนพร้อมกันนี่อาจารย์รุ่งเกียรติบอก
อืม ครับ อืม ครับ
ไม่มีใครอยู่ได้หรอกอย่างนั้น
อืม
นะครับดังนั้นก็วิธีที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าไปหาคนที่อาจจะไม่ได้มีความเสี่ยงนี้
ครับผม
มาช่วยกันรับไปเราแบ่งๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับก็มา
อืม ใช่ อืม
หารๆกัน
ครับ
ซึ่งหลักการนี้จริงๆผมว่าเราเห็นเยอะนะไม่ใช่แค่ประกันบางทีพูดถึงเราเราพูดพูดในบริบทของการปล่อยกู้เงี้ยปล่อยสินเชื่อบางทีบริษัทขนาดใหญ่เขากู้เงินจากแบงค์นี้แบงค์นี้บอกผมอยากกู้ร้อยพันหมื่นล้านคุณมีตังค์ไหม
อืม ครับ ครับ อืม
แบงค์บอกมีแต่ผมขอไม่ให้คนเดียวได้ไหม
ครับ ครับ
ผมขอไปเรียกเพื่อนมาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณไม่จ่ายผมเสียทีเดียวหมื่นล้าน
อืม ครับผม
ผมรับไม่ไหว
อืม
ผมไปเรียกเพื่อนมาช่วยปล่อยกู้แล้วกันก็แบ่งๆกันไปนะครับ
ครับ ครับผม
งั้นหลักการแบบนี้
อืม
ก็อยู่ในวงการประกันเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องมีวิธีในการกระจายความเสี่ยงให้มันให้มัน
ใช่ อือฮึ
สามารถสามารถให้มีคนที่ไม่เคลมกับคนเคลมปนๆพร้อมๆกันได้
ครับ อืม
นะครับ เอาล่ะ
ซึ่งมันก็ สมมติถ้าเกิดวกกลับมาประเด็นเรื่องของอาจารย์คณิตกวนนิ้วพิมพ์ไม่ได้ เหมือนเดิมนะฮะ สมมุติถ้าแบบเห็นผมผมเป็นบริษัทประกันในไทยอ่าอันดับแรกก็เมื่อกี้ที่บอกก็คือคงต้องหาลูกค้าในไทย
ครับ
อันดับที่สองคือถ้าเกิดผมจะต้องเทคอาจารย์คณิตคนเดียวผมก็อาจจะต้องไปหาประกันภัยต่อเผื่อเขาไปหาลูกค้าที่มีคล้ายๆอาจารย์คณิตในประเทศอื่นมารวมๆกันให้ผมแทน
ครับ ใช่
นะฮะ อืม
แล้วก็กองไปเรื่อยเนาะกองกันตรงนี้กองข้ามประเทศกองส่วนขนาดใหญ่คำถามคือว่าแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนรับประกันภัยต่อ
ครับ อืม ครับ
คุณเป็นสุดทางคุณรับความเสี่ยงทั้งหมดกองตรงนี้จริงหรือเปล่า
โอ้สุดทาง อืม สุดทางนี้ก็พูดถึงแบบพวกมิวนิชรีสวิสรีพวกนั้นเนาะน่าจะใกล้สุดทางหรือยัง
เขาบอกว่าสุดท้ายสุดทางแท้ๆเนี่ยไม่มีเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมรับประกันมาในฐานะปลายทาง
อ่า อือฮึ
ผมเอาที่รับมาส่งต่อให้เพื่อนในวงการเดียวกันบอกอาจารย์รุ่งเกียรติช่วยรับไปหน่อยผมรับเกินไปแล้ว
อ่า โอเค
ก็ไขว้กันไปไขว้กันมาได้ในที่สุดนะครับเพราะหลักการสุดท้ายคือว่าไม่กระจุกตัวที่จุดใดจุดหนึ่งด้วยภัยใดภัยหนึ่ง
ครับผม อืม ครับ
ดังนั้นสุดท้ายในวงการก็จะมีการกระจายกันในวงการให้ทั่วถึงกัน
อืมสุดทางสุดทางอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐนะ
จะมี
<laughs> สุดทาง
โอ้อันนั้นผมว่าอันนั้น
เพราะว่าเพราะว่าอย่างเหมือนเหมือนกับประเด็นในทุกวันนี้ก็คือโควิดใช่ไหม
ครับ
ที่บริษัทประกันล้มอ่าแล้วก็มียอดเคลมเนี่ยโอ้โหค้างหลายพันล้านหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือหน่วยงานคปภก็ต้องไปบริหารจัดการตรงนั้น
ซึ่งก็มาจากมาเหมือนกับเบี้ยประกันที่เก็บเรียกจากทุกคนอีกทีนะ
อืม อืม
คล้ายๆเราพูดถึงประกันเงินฝากเนาะก่อนหน้านี้ก็คือการที่แต่ละธนาคารเองจะต้องเอาเงินมาใส่ในกองทุนตรงนี้เกิดใครเสียหายก็ใช้นั้นที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกกันนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นวงการช่วยกันหรือเปล่าเพราะว่ากองทุนที่
อืม ใช่ ใช่ อืม
ที่ทางส่วนกลางมาช่วยก็ต้องมาจากผู้ที่อยู่ในวงการเช่นเดียวกัน
อ่า ก็คือช่างก็คือพูดง่ายๆเฮ้ยวันนี้คุณเกิดเหตุการณ์นี้นะผมเข้ามาช่วยพวกคุณนะ
ครับ
อ่างั้นผมขอเก็บ <laughs> เงินในอนาคตคุณเพราะเนี้ยต้นต้นทุนต้นทุนของบริษัทประกันในประเทศไทยก็จะสูงขึ้นเพราะต้องจ่ายให้ส่วนกลางเนี่ย
ใช่ เพราะว่าไม่งั้นหน่วยงานจะเงินมาจากไหน ใช่นะครับเบี้ยจะสูงขึ้นนี่หลักการเดียวกันเนาะปีนี้
ครับ อืม
ขับดีอ่าลดเบี้ยปีหน้าขับชนเพิ่มเบี้ยแบบเดียวกันเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่างั้นผมรับประกันภัยนี้น่าจะโอกาสเสียมากกว่าได้แล้วผมก็ต้องคิดเบี้ยเพิ่ม
ครับ อืม ครับอืม ครับผม
แต่มันจะมีอีกเรื่องนึงมีวิธีนึงว่าแต่ที่ฟังว่าเงินมันก็วนในวงการประกันนะมันออกไปข้างนอกได้ไหม
อืม ครับครับ ครับ
คำตอบคือจริงๆได้เพราะว่าตัวบริษัทประกันเองก็สามารถสามารถ
อืม
offload ความเสี่ยงนี้ในรูปแบบของตราสารหนี้ให้คนอื่นลงทุนต่อได้เหมือนกัน
อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า ซี แอล ไอ
ครับ
ขอโทษครับ ไอ แอล เอส หรือ Insurance Linked Securities นะครับ
อืม ครับ
หลักการก็จะคล้ายๆกับตัว Securitization
อืม
ที่เราจะเอาสินทรัพย์บางอย่างมากองรวมกันตรงกลาง
ครับ อืม
แล้วเอากองนี้นะครับออกหลักทรัพย์ให้คนอื่นถืออีกที
ครับผม
งั้นหลักการของตัวของตัวบริษัทประกันก็คือว่าแทนที่จะเอาพวกสินเชื่อบ้านอสังหาริมทรัพย์มาใส่ในบริษัทนี้
อ่า อืมก็เอาสัญญาประกันมาใส่
เอาเอา ใช่เอากรมธรรม์ใส่เข้าไปเลยแล้วบอกว่าคุณเป็นผู้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์นี้นะครับถ้าเกิดกรมธรรม์นี้สุดท้ายไม่ได้ผลประโยชน์แล้ว
อืม <laughs> อ่าโอเค ครับอืม อืม
คุณต้องเจ๊ง
นะ
คุณคุณก็เจ๊งตามไปด้วย
ก็เปรียบก็เปรียบเสมือนกับเอ่อเบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่ายผมมาในแต่ละงวดเนี่ยก็มองให้มันเหมือนเอ่อดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปแล้วกัน่
ส่งต่อให้ใช่ ใช นะครับ
อ่าคุณกล้าลงทุนไหมอันนี้อืมแต่ว่ามันก็จะมีเทอมของการจ่ายเงินต้นกันคนละแบบนะ
ก็เป็น ใช่ใช่นะครับอันนี้อันนี้เป็นความความ
เออ ครับผม อืม
เรียกว่าเราเรียก financial engineering เนาะวิศวกรรมทางการเงินที่เราทำให้สามารถแปลงสภาพของไปขายต่อได้
ครับใช่ อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราแปลงสภาพเป็นตัว หลักทรัพย์บางอย่างที่คนคุ้นเคยกันก็อาจจะขายง่ายหน่อยเป็นต้น
ครับ อืม
ครับภาพฝั่งขวานี้ภาพบนจอนี้คือภาพที่เอามาจากบริษัท Artemis นะครับเขาก็รวบรวมข้อมูลของพวกนี่แหละ
ครับ อืม
insurance link securities ต่างๆ
อืมฮึ
รวมถึงสิ่งที่เรียกว่า
อืม
catastrophe bond หรือ cat bond
ครับ อ่า cat bond อืม
ใช่ cat bond ก็คือเป็นตราสารหนี้ที่ซื้อแล้วเนี่ยได้เงินจนกระทั่งเกิดหายนะขึ้น
อืม อ่าอ่าครับผม
คุณก็อด
ใช่อดได้
ก็ไปไปแชร์ risk กันตรงนั้นนะครับก็จะมีหลายหมวดเลย
ครับผม
มีแบบ
Catastrophe bond ก็คือเอาง่ายๆครับอย่างเช่นแบบเป็น bond link กับ earthquake อย่างนี้อ่าถ้าเกิดมันไม่เกิด
อ่า
earthquake คุณก็ได้ดอกไปเรื่อยๆครับก็คือเบี้ยที่คนเขาจ่ายมาแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดเกิด
รอดไป ครับ
earthquake ปุ๊บคุณก็อดได้เงินต้นนะ
ใช่ซึ่งหลักการก็คือประกันแหละเนาะเพราะว่าประกันก็คือว่าเกิดอันนี้ขึ้นใครจ่ายใคร
อืม อืม ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเราเขาเป็นบริษัทที่รับประกันปลายทางอยากจะปล่อยต่อคนที่ไปรับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องรับความเสียหาย
ครับ
ตอนที่เกิดภัยขึ้นนะหลักการก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยเสียหายภัยมาใครเป็นคนจ่าย
อืม อ่า อ่าสรุปผมเป็นบริษัทประกันนะ ผมก็ไม่อยาก take risk แล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์เกิดเกิดเขาเรียกว่า financial engineering ตรงนี้เข้ามานะโหผมรับประกันภัยต่อผมสบายเลยผมแค่เป็นคนกลางแล้วเดี๋ยวทำ securitization ขายต่อนักลงทุนต่อไปไอ้นักลงทุนเนี่ยเผลอๆมันก็คือเป็นคนมาจ่ายเบี้ยเราตอนแรกนั่นแหละ
นี่ก็นี่ก็ก็ก็อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเลยว่าเออยอดยอดของการออกตราสารพวกนี้มันเพิ่มขึ้นจริงๆนะช่วงหลังที่ผ่านมา
เออ ครับ อืม ครับอืม
ส่วนหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราดูว่า ในในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราพบภัยพิบัติหลายอย่างมากประเทศไทยเองก็อยู่ในอินโฟกราฟิกของตัว
ครับ อืม
Financial Times
ครับ
ว่ามีการน้ำท่วมเกิดขึ้นมีเฮอริเคนแคทรีนามีเฮอริเคนฮาร์วีนะครับเฮอริเคนเต็มไปหมดเลย
อืม อืม โอเค ครับ
คือความเสียหายมันสูงขึ้น
อืม
เรื่อยๆจริงๆแล้วบริษัทประกันเองก็รู้สึกว่าช่วงนี้จ่ายเยอะจังเนาะ
อืม
ก็มีสองทางที่ทำได้แบบแรกก็คือว่าคงต้องขอขึ้นเบี้ย
ครับ อ่าขอเพิ่มเบี้ย
เพราะว่า จ่ายมากกว่ารับก็ไม่ไหว
อืม ครับ
แบบที่สองก็คือว่างั้นชวนคนอื่นมาร่วมด้วยนะครับถ้าดูข้อมูลของตะกี้เราเห็นละแล้วตัวบทความ Financial Times เอง
อืม ครับ ครับ
ก็จะมีการพูดถึงเหมือนกันว่า
อืม
บอนด์พวกนี้ขายดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปอนาคตจะเป็นไงเพราะอย่างที่อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเลยครับว่ามันก็เป็นการ
อืม
offload risk ให้เขา
ใช
ตอ่นเราซื้อเราก็คิดว่าไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ว่า
อืม ใช่
ภัยพิบัติอะเนาะ
อืมก็อย่างที่บอกมันมันมันเป็น extreme risk เราเราถ้ามันเกิดมันก็มันก็เสียหายเยอะแล้วก็
ใช่ ใช่เราเรียกภัยพิบัติเพราะเหตุผลนี้เลยเราก็ไม่คิดจะเกิดขึ้น
เอ อจริงๆทุกวันนี้ก็มันก็โยงกับไอ้เรื่องที่เราบอกว่าจะไป net zero economy เหมือนกันเพราะว่าเราก็กลัวเรื่อง
ใช่
climate change อย่างประเทศไทยนะครับทุกวันนี้เวลาท่านฟังเราสองคนพูดอาจจะได้ยินเสียงฝนอย่างรุนแรงฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับเพราะว่ามันก็เกิดฝนตกหนักจากจาก
ใช่
climate change แล้วมันก็จะทำให้เกิดพวก disaster อะไรพวกเนี้ย
ครับ
สูงขึ้นนะ
นี่แหละครับก็เป็นต้นทุนเราเห็นชัดแล้วว่าที่เราบอกเมื่อกี้ว่าถ้ามีคนรับประกันเขาต้องจ่ายเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
นะครับ อืม อืม
ก็เบี้ยประกันเรานั่นแหละ
อืม ครับอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมไม่ได้หาไม่รู้อาจารย์คณิตหามาหรือเปล่าก็คือเรื่องของอุกกาบาตอะ
อ๋อ
ประกันรับอุกกาบาตเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีนะเพราะว่ามันน่ากลัวเหมือนกันถึงแม้ว่ามันเปอร์เซ็นต์ในการเกิดนี่มันอาจจะ ศูนย์จุดศูนย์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  นะครับแต่ว่าโอ้โหถ้ามันเกิดทีหนึ่งนี่มันคือหายไปทั้งทวีปเลยนะ
ผมจะบอกว่าได้อาจารย์ถ้าอาจารย์ไปที่
เออ
Lloyd's of London เพราะ Lloyd's of London เนี่ยในภาพผมเล่าให้ทุกท่านฟังที่ที่ฟังวิทยุอยู่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นยุคยุคของเขายุคแรกๆก็คือมาจากร้านกาแฟทำทำทำไอประกันเรือแต่หลังๆเนี่ยเป็น
อ่า ครับอืม ครับ เดินเรือเฉพาะเออ
New Frontiers แล้วรูปเขาบอกเขารับประกันอะไรบ้างอ๋อมี
ครับอืม
telecom เนาะมีการสำรวจอวกาศเนาะมีนู่นนั่นนี่เนาะ
อ่า
ก็แปลว่าเขาอาจจะทำประกันแบบนี้ให้แต่เราไม่รู้ก็ได้
อืม อ่า
คนที่เป็นคือไม่แน่ว่านาซาส่งจรวดขึ้นไปเนี่ยเผลอๆเขาซื้อประกันจาก Lloyd's ด้วยนะ
อืม อืม <laughs> โอเค เออนะครับ
อันนี้อันนี้ก็คาดเดาเอาแต่ว่าการรับประกันก็คือการที่สองฝั่งมานั่งดูกันผมกลัวอาจารย์รุ่งเกียรติบอก
อืม ครับ ครับ อืม
คุณอาจจะกลัวเกินไปแต่ไม่เป็นไรผมขายประกันให้ละกันถ้ามันไม่เกิดขึ้นผมก็ได้แต่ถ้ามันเกิดขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม
ผมก็ต้องหาวิธีมาจ่าย
อืม
นะครับซึ่งซึ่งความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่าง
ครับผม
Lloyd's of London เนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาเกือบเจ๊งมาสองรอบแล้ว
ครับ ครับอืม
รอบแรกคือช่วง nineteen nineties
อืม
ช่วงที่แบบเกิด Exxon Valdez เรือน้ำมันล่มแล้วแบบโอ้โหมัน
อ๋อโอเค อื
มันทะเลมันถูกเคลือบด้วยน้ำมันหมดเลยช่วงนั้นเกิดเรื่อง
มครับครับครับ ครับ
asbestos
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นใยหินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ามันเป็นเหมือนกับเป็นเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดเกิดอ่าโรคทางหายใจได้อ่า
อ่าโอเค
นั่นแหละครับซึ่งเขารับประกันไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่มันมามันมาเกิดตอน
<laughs>
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
โอเค โอเค
แล้วคือ loss มันคือ สิบห้า billion ของปี
โอ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์น่ะเขาบอกบริษัทเขาเจ๊งเลย
้ครับผม
แต่เขาบอกว่า Lloyd's เนี่ยรับประกันแล้วไม่เคยคืนคำยังไงก็ต้องจ่ายได้สุดท้ายเอาตึกเอาอะไรไปตึงหมดจนกระ
อืม โอเค อืม โอ้โหสุดยอด
จนกระทั่งจ่ายได้ เนี่ยแหละก็คือความ
อ่าฮะ ครับ
เรียกว่าความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบของผู้ขายประกัน
อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดเราขายประกันไปแล้วเราจ่ายได้เราก็จะมีชื่อเสียงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้ารับประกันแล้วสรุปบอกว่าขอโทษด้วยครับจ่ายไม่ได้แล้ว
อืม ใช่ ครับผม อืม โอ้นะฮะ
ก็โอเคนะแต่ครั้งหน้าก็คงไม่มีใครทำประกันคุณแล้ว
ใช่ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยอมรับว่ามันก็ทำให้เราความน่าเชื่อถือน้อยลงอ่าลูกค้าที่อยากจะซื้อประกันเนี่ยก็เริ่มคิดมากขึ้นว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมเนี่ยนะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว จะพูดว่าตอนหน้ามันก็พูดยากนะ อ่า
รอบถัดไปที่ได้เจอกัน
อ่ารอบถัดไปแล้วกันวันนี้เนี่ยอาจารย์คณิตเขาพูดคำหนึ่งขึ้นมาก็คือ ฉันอยากจะประกันนิ้วมือของฉันที่จะพิมพ์คีย์บอร์ดไม่ได้แต่ฉันอยากจะหาซื้อมาให้ได้นะครับเดี๋ยวในรอบถัดไปนะครับที่เรามาเจอกันนะครับผมจะเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาบอกเราทุกคนแล้วกันว่ามันเป็นไปได้แล้วนะ
โอเค
ที่จะสามารถรับประกันนิ้วมือของอาจารย์คณิตเพียงแค่คนเดียวบนโลกใบนี้เลย
โอเคน่าสนใจมาก
นะครับ นะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ